ตำรวจจังหวัดนราธิวาสรับตัวผู้ต้องหาแอบอ้างเป็นตำรวจปลอมค่ะอ้างว่าเป็นร้อยตำรวจเอกหญิงหลอกเงินตำรวจจริงสูญเงินไปกว่า สี่แสนบาทในลักษณะหลอกให้รักค่ะ ตำรวจนครบาลเตาปูนควบคุมตัวหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนราธิวาสคดีฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสารและแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ให้กับตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสหลังถูกควบคุมตัวเมื่อวานนี้ค่ะทันทีที่ผู้ต้องหามาถึงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนำตัวเข้าห้องสอบสวนเพื่อสอบปากคำโดยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสังเกตการ พฤติกรรมของผู้ต้องหาพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้จักกับตำรวจตระเวนชายแดนนายหนึ่งผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ในจังหวัดตรังโดยผู้ต้องหาอ้างกับฝ่ายชายว่าเป็นข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจเอกหญิงช่วยราชการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสจากนั้นทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันจนประมาณปลายเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายหญิงอ้างกับฝ่ายชายว่าตั้งครรภ์และขอเงินไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งฝ่ายชายก็โอนเงินให้แล้วก็ช่วยดูแลมาตลอดเป็นเงินมากกว่า สี่แสนบาทสุดท้ายมารู้ความจริงว่าฝ่ายหญิงไม่ได้ตั้งครรภ์และไม่ได้เป็นตำรวจจริงจึงไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ให้ฝ่ายหญิงจ่ายเงินคืน ที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายเจรจากันมาแล้วสามครั้งแต่ว่าฝ่ายหญิงกลับบ่ายเบี่ยงค่ะทำให้ฝ่ายชายแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสเพื่อดำเนินคดีและตำรวจนครบาลเตาปูนจับกุมตัวได้ที่กรุงเทพมหานครเมื่อวาน พันตำรวจเอกปรัชญาใบเตะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสระบุค่ะว่าหลังจากรับตัวผู้ต้องหาตามหมายจับจะสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาโดยควบคุมตัวไว้ที่สภ.เมืองนราธิวาสก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนราธิวาสวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคมนี้